ทะทรงจากไปแล้ว พระขวัญแก้วของชาวไทย น้ำตาหลั่งรินไหล จากดวงใจข้าธุลี ทรงกรำพระวรกาย มิสบายสักนาที เพื่อคนของภูมิ ได้อยู่ดีสุขทั่วกัน ทรงรับพระภาระ ด้วยมานะเป็นอนันต์ หนึ่งองค์ ธ เท่านั้น ที่มุ่งมั่นเกินผู้ใด รู้ว่าพระองค์สู้ เพื่อเคียงคู่พสกไทย ทรงเหนื่อยมากเกินไป ทำให้ไทยมากเกินพอ ขอกราบแทบพระบาท หากี่ชาติจะได้หนอ เป็นพ่อยิ่งกว่าพ่อ ไม่รั้งรอขอบูชา แต่นี้ไม่เห็นแล้ว เหมือนดวงแก้วดับแสงหนา สิ้นแสงแห่งราชา ใจปวงข้ามืดมิดตาม ขอส่งองค์ราชัน สู่สวรรค์อันงดงาม เกษมสุขทุกทิวาม ทุกโมงยามขจรขจาย ชาวไทยขอทดแทน พระคุณแสนจักบรรยาย ด้วยตั้งใจถวาย พลีใจกายตามทรงธรรม เดินตามรอยพระบาท ที่ทรงวาดเป็นธงนำ รู้หน้าที่มีศีลธรรม มุ่งมั่นทำแต่ความดี ตอบแทนพระคุณชาติ ใจสะอาดปราดราคี ทะเป็นแบบที่ดี สมควรที่เจริญตาม แสงไขของชีวิต ดับสนิททุกเขตคาม แสงในใจยังแวววาม ด้วยความรักจากพระองค์ ภูมิภูมิพล สถิตสกลตามประสงค์ ผองไทยยังดำรง มีพระองค์ตลอดกาล ขอน้อมเกล้ารำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท JSL Global Media จำกัด